สวัสดีค่ะ ชื่อrathaศรีสุขนะคะ อดีตนะคะrathaเคยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ หายจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วนะคะ วันนี้rathaมาให้ความรู้อีกแล้วค่ะ เอาใกล้ตัวเองเลยค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง วันนี้ก็เลยมาให้ความรู้เพื่อนๆนะคะ มาเช็คอาการกันนะคะ คนที่รู้ว่าตัวเอง ว่าจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไหมมาเช็คอาการกันเลยนะคะ มาดูเลยค่ะ อาการทั่วไปค่ะ บ่งชี้ถึงมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะ การบวมของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองส่วนมากแล้วค่ะ บริเวณคอ บริเวณรักแร้หมั่นคลำดีๆนะ ถ้าเจอก้อนเล็กๆก็ต้องรีบไปตรวจเลยนะคะ แล้วก็บริเวณขาหนีบ อะค่ะอย่างค่ะ แล้วก็ช่วงท้องค่ะ แล้วถาเคยไปปั่นจักรยานนะคะจะบอกว่าต่อมน้ำเหลืองบวมเท่านี้เลยอ่ะโอ้แบบตรงขาหนีบอ่ะทรมานมากเลยนะจริงๆอะต่อมน้ำเหลืองของคนเราอะมันทั่วร่างกายเลยค่ะ แต่ละหลักใหญ่ๆก็คือพวกคอรักแร้เนี่ยค่ะช่วงท้องช่วงขาหนีบเนี่ยเขาจะเกิดเป็นก้อนๆจากก้อนเล็กๆเนี่ยก็จะกลายเป็นลูกมะนาวลูกมะนาวก็จะเป็นผลส้มเลยนะคะ สังเกตตัวเองดีๆนะ แต่จริงๆแล้วอาการของเขาอะค่ะไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะ กดยังไงก็ไม่เจ็บ แต่เขาจะเป็นไตแข็งๆอะแต่ถ้าเจ็บก็คืออักเสบธรรมดาไม่ใช่ก้อนมะเร็งนะคะ ซึ่งการบวมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองอะค่ะเขาจะเรียกโรคของเขาว่า lymphocyte lymphocyte เนี่ยค่ะเขาเรียกมะเร็งต่อมน้ำเหลือง อาการที่ผิดปกติของเขาเลยนะคะ มาดูกันนะคะมาเช็คอาการก็คือเราจะเป็นไข้อะปวดหัวหน่อยๆ แล้วก็จะมีเหงื่อออกตอนกลางคืนนะสังเกตตัวเองดีๆนะคะ ใครที่มีเหงื่อออกง่ายๆ แล้วก็คือน้ำหนักลดฮวบฮาบเลยค่ะ โดยไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะแล้วก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกอ่อนเพลียแล้วค่ะก็คือจะทำอะไรก็แบบจะเหนื่อยง่ายมากๆเลยนะคะมาดูอาการเช็คดีๆนะคะ แล้วก็จะมีอาการติดเชื้อรุนแรงด้วยนะคะแล้วคนที่เป็นแผลเนี่ยค่ะเขาจะเป็นแผลง่ายเลือดก็จะออกง่ายมากๆเลยนะคะ สังเกตดีๆนะเนี่ยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเลยนะ ดูญาติพี่น้องเราด้วยนะคะ หมั่นเช็คอาการถามไถ่ญาติๆด้วยนะแต่ถ้าคนแบบว่ามีก้อนนะคะแต่ถ้ารู้สึกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือไม่ใช่ก้อนมะเร็งนะคะ เป็นก้อนอักเสบหรือจะเป็นก้อนซีสต์หรือจะเป็นก้อน ไขมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางที่ดีควรจะไปพบแพทย์นะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เหมือนrathaเนี่ยค่ะปล่อยไว้ประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยค่ะเป็นลูกแบบใหญ่มากเลยคอใหญ่มากเลยแถวบ้านเขาก็คิดว่าrathaตายไปแล้วอะอ๋อค่ะโอเค พยายามตรวจเช็คร่างกายกันนะคะ ตอนนี้โรคเยอะมากๆเลยนะ เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ด้วยนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามให้rathaด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทริปต่อไปนะ สำหรับวันนี้rathaต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ